ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำ พระ นางพญาของคุณแม่บุญเรือนโต้งบุญเติมมาให้ชมกันนะครับ นี่เป็นเนื้อดินนะครับ อธิษฐานจิตไว้เมื่อปี 2499 นะครับ วัดสารนาถธรรมารามนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง จำพิมพ์ทรงนะครับ เอกลักษณ์ของพระคุณแม่ครับ ถ้าเป็นนางพญาเนื้อดินเนี่ยเอกลักษณ์ดูจำพิมพ์จำทรงนะครับ จะเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับ หนังข้างเม็ดก็มีนะครับหนังข้างเม็ดผมเอาไว้ไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวจะมาเทียบกันให้ดู พระก็ ไม่หนาไม่บางนะครับ ด้านหลังก็จะเรียบแบบนี้ ผมสังเกตหลายองค์ละ มันจะมีคีบ เนี่ยลองสังเกตนะครับมันจะมีคีบอย่างเงี้ยตรงด้านเนี้ย ตรงด้าน ซ้ายขององค์พระ ด้านเนี้ยนะครับด้านเนี้ยพลิกมาเนี่ย มันจะมี ปิ้นเต็มเลยครับเนี่ยมันจะปิ้นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ด้านนี้มันก็ปิ้นนะครับแต่ว่ามันปิ้นน้อยเนี่ยอันนี้มันปิ้นน้อยเห็นไหมครับ แต่ด้านเนี้ยผมสังเกตผมเจอหลายองค์ละ มันจะปิ้นขึ้นเป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ย นะครับมาชมกันเลยแล้วก็จะมีขีดตรงนี้ด้วยเนี่ยมีขีดตรงนี้มีขีดด้านบนนะครับเนี่ยตะแคงปั๊บเนี่ยจะมีขีด อาจจะเป็นที่ในบล็อกเลยก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะอาจจะเป็นมันมีขีดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ครับ ด้านข้างเนี่ยด้านข้างนี่นะครับ สังเกตดูมันจะเป็นเหมือน เถาวัลย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มันจะเป็นขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับจะเป็นขึ้นมาอย่างเงี้ย ขึ้นไปอย่างเงี้ยตวัด แต่บางองค์ตัดชิดมันจะมองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ตัดกว้างนะครับมันก็เลยมองเห็นนะครับ โอ้ชัดไหม เนี่ยครับ แต่ด้านนี้ด้านนี้ก็น่าจะมีนะครับเนี่ยแต่ว่ามันตัดชิดมันมองไม่เห็นเนี่ย ข้างๆเนี่ย แต่ด้านนี้มันตัด กว้างมันเลยมองเห็นด้านนี้มันตัดชิด เนี่ยครับ จำพิมพ์ทรงนะครับอันนี้เป็นพระนางพญาของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ ค่านิยมก็อยู่ประมาณหลักพันนะประมาณ 1,000ครับ900 1,100ร้อยแก่ถึงพันประมาณนี้ครับ บางทีก็อาจจะ 1,500 แล้วแต่ครับ จำพิมพ์ทรงไว้นะครับ ด้านหลังนี่ผมจำด้านหลังนี้เลยนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องสายของคุณแม่บุญเรือนนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ส่งพระทาง ID Line ได้นะครับ จะขึ้น ID Line ด้าน หน้านะครับ ขึ้น ID Line ไว้ให้นะครับ ชัดไหมเอ่ย เนื้อดินนะครับ ด้านหลัง ด้านข้างก็จะเรียบด้านนี้จะเรียบนะครับ แต่ด้านเนี้ย พลิกมาอย่างเงี้ยมันจะมี เหมือนขีดในบล็อกอะครับ มีก็ส่งพระทาง ID Line ได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ